เอาละครับล่าสุดลิซ่าคุยงานผ่านซูมก็มา เพราะว่าทาง ไอ จี ส่วนตัวของผู้บริหาร Bvlgari นะครับได้ออกมาโพสต์เองเลย ได้คุยแบบในยุคโควิดจริงๆนะครับแบบนี้ สวัสดีครับทุกคนก็ถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่ผ่านมานี้นะครับ ที่เหมือนกับว่าตัวลิซ่านั้นได้ไปฝรั่งเศสเพื่อไปพักผ่อน ก็ตัวลิซ่านะครับมีทั้งไปเมืองนีสแล้วก็ไปปารีส และก็แน่นอนนะครับได้มีแฟนคลับของเธอเนี่ยหลายคนสงสัยว่าตัวลิซ่านั้นนะครับจะได้ไปร่วมงานอะไรบ้างหรือเปล่า ซึ่งหลังจากที่ตัวลิซ่านั้นบินไปได้ไม่นาน ตัว CEO ของทาง Bvlgari นะครับก็ได้ออกมาบอกว่า ถึงแม้ว่าลิซ่า Blackpink brand ambassador ยิ่งใหญ่ของเรา จะอยู่ในยุโรปแล้วนะครับ แต่ว่าโชคไม่ดีนักสถานการณ์โควิด เลยทำให้ลิซ่านะครับไม่สามารถมาปรากฏตัวในงานอีเวนต์หรือว่าโชว์ใดๆได้นะครับ แต่ทางตัว CEO นั้นก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่า แต่ว่าเรานะครับจะทำให้มันเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้อย่างนี้แน่นอน ก็เป็นเหมือนการเปรยๆไว้นะครับว่าถึงไม่ได้มาในครั้งนี้เนี่ย แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอน ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับ ช่วงที่ตัวลิซ่าเนี่ยยังอยู่ในฝรั่งเศสอยู่ ทางตัว CEO นั้นก็ได้ออกมาโพสต์อีกครั้งว่าเราภูมิใจมากที่ได้ร่วมงานกับคุณ ก็คือลิซ่านะครับ และแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะพบคุณในโรม ก็ประมาณว่าเร็วๆนี้นะครับจะได้พบลิซ่าเนี่ยที่กรุงโรม เพื่อมาทบทวนเรื่องโปรเจกต์ต่างๆนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง และปี สองพันยี่สิบสาม แถมยังบอกว่าลิซ่านะครับจะได้รับการต้อนรับเช่นดังราชินี โดยทางทีมของทางแบรนด์นะครับในกรุงโรม แต่สุดท้ายแล้วนะครับพวกเราก็เห็นลิซ่าเนี่ยบินกลับมาเกาหลีก่อน และก็ยังคงไม่รู้นะครับว่าจะได้ไปกรุงโรมช่วงไหน จนกระทั่งมาถึงตอนล่าสุดนี้นะครับ ในวันนี้เนี่ยตอนนี้ทาง CEO ของทางแบรนด์นั้น ได้ออกมาโพสต์ภาพเขานะครับนั่งคุยกับลิซ่าเรื่องโปรเจกต์ของงาน โดยวิธีคุยเนี่ยเรียกได้ว่าคุยผ่านการซูมนะครับเขาก็ได้บอกว่าวันนี้ในตอนเช้าเนี่ย Zoom with my dear friend นะครับหรือว่าซูมกับเพื่อนที่รักของฉัน แล้วก็ Bvlgari Global Ambassador นะครับหรือก็คือลิซ่าได้ทำการพูดคุยเกี่ยวกับโปรเจกต์ในอนาคตของพวกเรานะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามีลิซ่าเนี่ยอยู่ในการซูมครั้งนี้ด้วย ทางตัวผู้บริหารนะครับก็ได้แท็กลิซ่าเสร็จสรรพเลย นี่นะครับก็เป็นลุคของลิซ่าในการคุยงานในวันนี้ เอาเป็นว่าถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับแต่ก็สามารถคุยผ่านซูมได้ แฟนๆก็เริ่มคาดหวังนะครับว่าต้องการคุยผ่านส่วนตัวแบบนี้เนี่ยทางแบรนด์นั้นจะมีโปรเจกต์ใหญ่อะไรรอลิซ่าอยู่หรือเปล่า เราก็ต้องมาลุ้นกันในอนาคตนะครับว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน โอเคนะครับก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าแฟนๆหลายคนเนี่ยยังคงตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับให้ลิซ่าเนี่ยได้ทำการบินไปร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์หรือว่างานอีเวนต์อะไรต่างๆนะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยเธอนั้นเริ่มคุยเกี่ยวกับโปรเจกต์ในอนาคตแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับเหล่าแฟนๆเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นแน่นอน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ